สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ได้สั่งของไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกันดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ วันนี้ก็สั่งใน Facebook นะครับ สั่งจากกลุ่ม ก็แกะยากนะครับ แกะมือเดียวด้วย เออมาแล้วนะครับ ก็เป็นเลื่อยยนต์อีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามแปดหนึ่งนะครับ ก็เป็นงานละงานอะไรนะครับ งานมือสอง ฝาลังกานะครับ อันนี้ก็ได้ไหมนะในราคาพันห้าร้อยนะครับ เออซื้อสำหรับปลายทางนะครับ การสตาร์ทก็เป็น เอ็ม เอส สามแปดหนึ่งนะครับ ก็ขาดอยู่หลายชิ้นนะครับ ก็สงสัยจะตั้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวจะซื้ออะไรนะครับ แล้วก็ประกอบนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับ